นั่งขัดสมาธิแล้วนี่ทุกคนขัดสมาธิไว้เหมือนเดิมเมื่อกี้นะ เอาเลิกคุยเลิกคุย นั่งลงนั่งลงนั่งลง เอาฟังครูก่อนอันนี้จะลุกไปไหน ฟังครูก่อนเดี๋ยวเราจะวาดรูปพระแข่งกันในท้องนะพระเนี่ย มีอยู่4 องค์เพราะฉะนั้นฟังคำสอนใหม่ให้วาดที่พระที่เห็นในท้อง ไม่ใช่ที่ฉายไม่ใช่วาดคนที่ฉายอยู่ตรงนั้น เอาเราไปขัดสมาธิใหม่ครั้งหนึ่งฟังเร็วจะสอนเร็วๆว่าวาดพระองค์ไหนเนี่ยขัดสมาธิไว้ เมื่อกี้นี้เอาของวางไว้ก่อนเอาของวางไว้ก่อน เอามือขวาอยู่บน เท้าขวาอยู่บน เท้าซ้ายมือขวาอยู่บนมือซ้าย ครูจะบอกเร็วๆนะจะให้รู้ว่าพระองค์ไหนแต่พระเนี่ยมี4 องค์และพระองค์สุดท้ายเนี่ย องค์20 วันเนี่ยเราสามารถจะคุยท่านได้ หลับตาลง นึกดวงใสหนึ่งดวงนี่อย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่เขาตรงนี้ไม่ต้องมองครูฟังแต่อย่างเดียวยืดตัวตรงอย่าหลังค่อม หลังค่อมมันไม่สวย ยืดตัวตรง นึกดวงใสหนึ่งดวงเอาเข้าจมูกของเราใช่ไหมผู้หญิงจมูกซ้ายผู้ชายจมูกขวา ส่งใจไปกลางดวงใสท่องสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างไปหน่อย ต่อไปเลื่อนดวงใสที่ตาของเราผู้หญิงตาซ้ายผู้ชายตาขวา ส่งใจไปกลางดวงใสท่องสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างอีก ต่อไปเลื่อนดวงใสไปกลางหัวเราครั้งที่สามกลางหัว จาก2ไป3เนี่ยเหลือบตากลับหน่อยก็ได้เหมือนดูหนังเมื่อกี้เนี่ย ส่งใจไปกลางดวงใสท่องสัมมาละหังสัมมาละหังสัมมาละหังนึกดวงใสสว่างไปอีก ต่อไปเลื่อนดวงใสไว้ในท้องเราเลยเหลือมือ2 นิ้วอ่ะ3 4 5 6มันตรงกันเนาะ3 4 5 6 7มันตรงกันต้องมองครูฟังอย่างเดียว นึกให้ดวงใสขึ้นมา ท่องสัมมาละหังแล้วก็นึกให้เห็นดวงใสขึ้นมา สัมมาละหังนึกให้เห็นดวงใสขึ้นมา เอาผลครั้งที่หนึ่งนะ อย่าลืมตามไปตอนนี้นักเรียนคนไหนเห็นดวงใสในท้องแล้วยกมือบอกครูหน่อยสูง สูง เก่งมากมือลง เห็นดวงใสแล้วเปลี่ยนคำท่องเป็นหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะนึกว่าใจเป็นเข็มแทงไปกลางดวงหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสจะเห็นจุดเล็กใสแล้ว เห็นแล้วก็ส่งใจจุดเล็กใสเนี่ยบังคับมันอยู่นิ่งโดยวิธีหมุนทางขวามือเพราะว่าหมุนขวาหมุนขวาหมุนขวายังไงหมุนขวาเหมือนดินสอเนี่ยปักในกระดาษแล้วหมุนทางขวามือเพราะว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส หมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสรอเพื่อนแป๊บนึง ระหว่างรอเพื่อนเนี่ยนึกให้ดวงเราใหญ่ขึ้นมาสิ นึกให้เท่าเดิมเพราะว่าหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสทุกคนลืมตา ตั้งใจทำจากอธิษฐานขอปฏิหารขอปฏิหารอธิษฐานนะอธิษฐานนะ คนยกมือไปแล้วครั้งแรกไม่ต้องยกใหม่นะ ตอนนี้นักเรียนคนไหนเห็นดวงใสท้องแล้วจะมือบอกครูหน่อยสูงสูง เก่งมากมือลงครบแล้วนะ มือลงนึกใจเป็นเข็มเย็บผ้าส่งเข็มใจไปกลางดวงหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใสนะ ต่อไปเราต้องพร้อมกันนะ ขณะนี้เรากำลังส่งใจไปกลางดวงใสเร็วๆเข้า ส่งใจกลางดวงใสใช่ไหมจุดเล็กใสเนี่ย ส่งใจให้นิ่งไปอีกหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสแล้วก็นึกดินึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปแล้วเกิดกายธรรมหนึ่งองค์ในท้องเราขาวใสใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ กายธรรมบอกจะเพิ่งคุยกายธรรมองค์นี้ต้องเป็นสีขาวใสเท่านั้นต้องหันหน้าทางเดียวกับเรา แล้วก็เห็นเต็มตัวด้วยถ้าไม่ใช่แบบนี้ให้ท่องว่าดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสไม่แจกไม่แจก หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกให้ท่านใสขึ้นมา นึกให้เห็นเต็มตัว แล้วก็มองจมูกของท่านนะผู้หญิงจมูกซ้ายชายจมูกขวาหยุดในหยุดมองที่ตาท่านหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางหัวท่านหยุดในหยุดมองไปท้องท่านหยุดจนเห็นดวงธรรมไปแล้ว ตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดจนเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างไปจะเกิดกายธรรมขนาด10 วาท้องเราใหญ่ขึ้นอ่ะ10 วาทั้งมันนะ เรามองจมูกของกายธรรมหยุดในหยุดมองที่ตาของกายธรรมหยุดในหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดจนเห็นดวงธรรม ตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมองค์แล้วขนาดกว้าง15 วาท้องเรา แต่องค์สุดท้ายแล้ว มองจมูกของกายธรรมขนาด15 วานะหยุดในหยุดมองตาของกายธรรมหยุดในหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดจนเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างไปเกิดการขนาด20 วาท้องเราเนี่ยดูไว้ว่าองค์เนี้ยแข่งกัน ดูที่รูปร่างเป็นยังไง กายธรรมขนาด20 วารูปร่างเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววาดองค์นี้แข่งกันใครวาดเหมือนสวยครูแจกลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ เอาต่อไปวิธีคุยกับท่านนะมองจมูกของกายธรรมหยุดในหยุดมองที่ตาของกายธรรมหยุดในหยุดมองจอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดเห็นดวงธรรมตรงที่เป็นกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใส เห็นได้หมุนทางขวามือเข้ามาหมุนขวาหมุนขวาหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งสายในสายจะถามดิ ขอพระองค์ทรงโปรด ทำแบบนี้พ่อแม่พี่น้องได้บุญไหม ถามนั่นแหละ ขอพระองค์ทรงโปรดทำแบบนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องได้บุญไหม ถามอีกว่าขอพระองค์ทรงโปรดทำแบบนี้แล้วหนูเรียนหนังสือเก่งขึ้นไหมเนี่ย ถามนี่ ถามในใจถามในใจ ท่านจะตอบมาได้ยินเสียงภาษาไทยนี่แหละท่านจะตอบมา แล้วก็ ดูให้จำให้แม่นเนี่ยเราจะวาดรูปตรงนี้แข่งกันเสร็จแล้วลืมตาได้ ว่า ตั้งชื่อกลุ่มว่าใครเสร็จก่อนส่งก่อนใครเสร็จก่อนดูหนังก่อนเธอ เร็ว วาดมา
คนละแผ่นใช่ไหมคะหรือยังไง
ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยวาดหลายแผ่นก็ได้แต่ส่งแผ่นเดียว ในกลุ่มเนี่ยวาดหลายแผ่นก็ได้ ส่งแผ่นเดียว เหลือเวลาอีก 20 นาที วาดหลายแผ่นก็ได้แต่ส่งแผ่นเดียว